สวัสดีครับทุกคนพบกับผม BigGamer กันเลยครับ <coughs> อันนี้มาเล่น Toilet Tower Defense กันอีกแล้วแต่เปลี่ยนด่านนิดนึงนะ เปลี่ยนเป็น อีกโหมดหนึ่งอะไม่ใช่ Easy กับตัวชุดเดิมนะลองดูซิมันจะเป็นยังไง นะครับ เป็นชุดที่หาง่ายแล้วเนาะนี่ Medium Win Rate 200 ลองดูดิ ก็จะมีไอตัวเนี้ยคริสต์มาสปะ อีเวนต์ฮาโลวีนปะ ตัวเงิน ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เรียกอะไรไม่รู้ เล่นตามลูกนะ <laughs> ไม่รู้เรียกว่าอะไรไปลุยกัน อันนี้ก่อนเลยฮะ100ฮะ ไปฮะ ตัวนี้ฮะโอเค2ตัวเดี๋ยวเรามาวางตัวเงินกัน จะไหวไหมเนี่ย2ตัว ไม่รู้ลองดูก่อน มันคือคาเมล่า อะไร ฮาโลวีน เหรอ หรือว่า หิมะไม่รู้ เดี๋ยวดูสิ ชื่ออะไร เอลก็น่าจะเป็น เกี่ยวกับ อะไรนะเขาเรียกอะไรนะวันคริสต์มาส ระวังตัวเงินละ อุ้ย200สบายสบายฮะ อันนี้ไหมไม่ได้ครับ auto skip ไปเลยมาเรื่อยๆน้องไหวอยู่แล้วพี่เชื่อว่าน้องทำได้ ถ้าน้องทำไม่ได้ก็มีอีกตัวหนึ่ง อีกตัวคงทำได้ถ้าตัวแรกไม่ผ่านตัวสองต้องผ่านนะฮะ ใช่ไหม ตัววางเงินมีแค่2ตัวตัวหนึ่งได้100โอเคเพิ่มตังค์มาละอ่ะ อัปเกรดนิดนึงนะฮะ โอเค รอดไหม เฮ้ยเฮ้ย ต้องรอดสิครับผม ต้องรอดฮะเราต้องรอดครับ จะรอดไหมอ่ะ แต่มี300วางดีเจเลยจบ โอเค VJ มา VJ มาแล้ว VJ ตี400ต่อวิหนึ่ง อัปเกรดเพิ่มระยะหรอ ยังไงดี ตีวิหนึ่งเลยเนาะ โอเคตัว800 800คุ้มอยู่ VJ ตัวเดียวน่าจะเหลือๆครับ ที่เหลือก็อัพ เงินไปก่อน จะได้มีเงินใช้นะ ไม่มีเงินใช้นี่ลำบากยากเย็นมาก200มา ดีเจครับดีเจตบบทครับ โอ้โหไม่อยากคุย อ่ะเพิ่มเงินไปหน่อยหนึ่งฮะ ดีเจ800ถึงไหม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอไหมเนี่ย ไอตัวทำงงมาแล้วด้วย700ครับเหลือนิดเดียว มาเป็นขบวนเลยครับตีทันไหมน้อง ทันพี่ทันไหวอยู่800มาฮะ 750ยังไม่พอนะ ตัวนี้อัพไป ความเร็ว cooldown ลดลงนะฮะ อัพเพิ่มอีกครับ จบครับเรียบร้อยฮะเก็บตังค์ไว้ครับ2ตัว อัปเกรด มา ตังค์หมดละ <laughs> มาแป๊บเดียวตังค์หมดแล้ว แล้วเราเอาตัว500ลงมา ตัวนี้200ดีไหมยังไว้ก่อนดีกว่า500โอเค เอาตัว500ลงมา น่าจะกว้างขวางอยู่นะ ตัวนี้น่าจะคุมหมดโอเค มา600ครับ โหเร็วปีเลยไปละ แต่คูลดาวเยอะอยู่นะ โอเคตังมาตังมาตังมาก่อนครับไม่สนใจอะไรแล้ว เอาตังมาตังมา800เหรอไม่พอ มาเอาตังมาให้เราหน่อย800ครับเรียบร้อยฮะ ตัวนี้ก็จะได้ตาละ500 1,500อัปเกรดน้องคนนี้นะ โอเค ถี่ยิบเลยฮะเป็นไงล่ะ ไหวไหมไหวฮะ อัพเท่าไหร่1,500เหมือนกันคูลดาวน์ลดลงอีกโอ้750ไหวไหมไหวไหมเอาอันไหนดีอ่ะ เดี๋ยว6,000เลยเหรอไม่ไหวครับ เอาดีเจมาก่อนฮะ ดีเจ900ครับ 0.3 พอไหวอยู่พอไหวอยู่ นี่เอาน้องคนนี้มาไว้นี่ ตรงนี้ดีกว่าจะได้กว้างๆนะ มา600ครับ 1,100ฮะ โอเคจะได้ช่วยกันนะ 1,100มา ต้องการ อัพตังครับมา กว่าถี่ยิบครับ 6,000เหมือนกันครับ โคตรแพงจริงครับบอก น้องไม่ได้ทำเลยเลยครับ น้องช่วยหน่อยเอา ตังเหลือๆครับน้อง นั่นแหละ 2,000ครับ โอ้โหน้องก็ช่วยได้ดีอยู่นะ อัปเกรดจะมีอะไรมีอาวุธเป็นอะไร แขนเปลี่ยนไปเหรอ เป็นตัวเชียร์เหรอหรือไง อันนี้ก็มีเหมือนกันนี่ แค่ยกแขนขึ้นมาเท่านั้นนะ โอ้โหถี่ยิบครับ เดี๋ยวดู 6,000 ฮะจะแรงแค่ไหนฮะอีกนิดเดียวครับ แค่นี้ก็ถี่ยิบแล้วฮะ เฮ้ยหลุดไม่หลุดครับไม่หลุด ขาดตังค์นิดเดียวครับ มาดิครับ 6,000 ครับโอ้โห ไม่ได้แทบจะไม่ได้เดิน อ่ะ คุมจุดเกิดไว้เลยจบกันไปฮะ600ฮะ 1,000ครับ ไม่ต้องไปไหนครับอยู่ตรงนี้เลยฮะ น้องคนนี้ก็เอาใจช่วยเขาหน่อยสิเอาไป 2,000 อย่างแรงครับ1,500 0.25 ครับทียิบ ไม่ไหวหรอไม่ไหว ก็จัดไปครับเอา500อัดครับ ไม่ได้เกิดครับบอสเบิร์ดมาเรียบร้อยเก็บหมด โอ้โห แทบจะมองตามไม่ทัน เดี๋ยวนี่เท่าไหร่ 6,000 เหมือนกันไว้ก่อน หาคุมกำเนิดอีกนิดนึงอีกทีนึง ไม่ต้องไปไหนฮะ บอสก็บอสเถอะ VJ ไหวไหม VJ 3,500 โอ้ 0.1 หรือ 0.2 เอาตัวนี้ดีกว่า เดี๋ยวน้องเขาไม่ได้ใช้เลย มา 5,000 นะครับ 5,000 ครับได้อยู่ครับโอ้โหไม่ได้ไปไหนครับอยู่แค่นี้ จบแล้วน้อง 40,000 เนาะไม่ไหวนะ ต้องเป็นด่านไหนแมงดีกว่ามั้ง ตังค์แค่นี้ไม่พอเลย ใครดูมาถึงตรงนี้นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะ ดูดิว่าผมจะ เล่นเก่งและชำนาญขนาดไหน จนกว่าจะถึงในแม่ ฝึกเล่นไปเรื่อยครับ ยังไม่รู้จะตัวไหนเป็นตัวไหน โอ้โห ถี่ยิบ 12,000 แล้ว6,000 ตัวนี้ครับดูดิบอส จะเกิดทันไหม 6,000 2 ตัวโอ้โหว่าไงล่ะ 6,000 อีกตัวนึงอ่ะ 6,000 ครับ ไม่ได้ออกมาจาก ปากทางเข้าเลย ขาดตัวไหนไปเนี่ย ตัวนี้ 6,000 ยัง max level หมดแล้ว โอ้ทีแบบทียับยับ ไม่ยังออกมากันได้เนาะ โอเคกันไว้ครับตัวนี้ 6,000 ตรงนี้ โอ้6 4 24 20,000 กว่าแล้วนะที่เสียตังค์ไป เฮ้ย ตัวอะไรวิ่งมาเมื่อกี้ บอส toilet เอาไว้เพียบเลยฮะ ว้า ดีเจก็ทำหน้าที่ไปฮะ ดีเจโอ้ใหญ่อยู่นะ 3,500 ครับจัดไปฮะดีเจ ช่วยๆกันครับ โอ้โหถี่ยิบ ไหวไหม ไม่ไหวจัดอีกนะ ไม่สนใจอะไรทั้งนั้นนะใส่ไป โอ้บอสออกมาได้แค่ไม่ถึง2วินะ มาหนึ่งหนึ่ง อันนี้โอ้ยเลือดเยอะเลือดเยอะ เลือดเยอะครับบอสโอ้แป๊บเดียวครับออกมาไม่ถึง10วิจริง ของแรงของแรง อะไรดี ใส่ไปอีก ดูดิ จะออกไปถึงไหน ด่านที่28นะครับ ใส่กันยับ ทียิบ น้องแรงจริง ไททัน พรีเซนต์แมน โอ้โหออกมาเพียบเลยจริง แต่ก็ยัง ไหวอยู่ไหวอยู่ กลัวไม่พอครับอัดเพิ่มครับ15แล้วฮะเอาตัวนี้ออก เซลล์ตัวนี้ไปครับ เอาตัวนี้มา 5,000 ครับ ตัวนี้จะสุดแค่ไหน โหยิงของขวัญไปแรงจะเอาหลับไปแล้วหนึ่ง เฮ้ยจะมาถึงนี่ยอ จริงปะเนี่ย ขายน้องก็ไม่ได้ครับน้องหลับขายไม่ได้ เฮ้ยบอส 2.0 อ่ะเรียบร้อยครับผม ชิวๆชิวๆนะ เดี๋ยวลองเล่นด่านอื่นบ้าง ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยแล้วเจอกันครับ